Hi ทุกคนก็กลับมาแล้วหลังจากไม่ทำคลิปมาน่าจะเกือบ 2 เดือนปะก็ยุ่งๆนะครับ แล้วก็ตลาดมันค่อนข้าง fluctuate แล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันมีหลายตัวที่เป็น altcoin ที่เรามองไว้แล้วมันทำทรงสวยๆแหละ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟัง Disclaimer ก่อนว่าอันนี้เป็นแค่มุมมองที่เรามีต่อกราฟนะฮะ ไม่ได้บอกให้ไปซื้อตามหรือว่าลงทุนตาม แล้วก็ manage ตัว position sizing ดีๆนะครับ ถ้าใครจะเทรด ก็ตัวแรกตัวดีตัวเดิมของเราก็คือ Ethereum Bitcoin นะ ก็จากคลิปที่เรากาว ETH ไปรอบที่แล้วเนี่ยเราตีกรอบกรอบหนึ่งไปใช่ไหมกล่องอันนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยตีมาจากFibo ใช่ไหม แล้วก็คือ786 ถึง 887 ใช่ไหม ซึ่ง ETH เนี่ยมันร่วงลงมาทะลุกล่องไป แล้วก็เด้งขึ้นมา ซึ่งมันอยู่ในโซนที่เราบอกว่าถ้ามันจะเกิดการกลับตัวก็คงกลับแถวนี้แหละ ซึ่งการที่มัน wick ลงไปแล้วเด้งขึ้นมาเนี่ยก็ดูเป็นการกลับตัวประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่สัญญาณที่confirm ถ้าให้ดีเนี่ยเราอาจจะต้องรอพวกสัญญาณที่เราดูกัน อย่างเราดูเจ้า CDC ใช่ไหมก็อาจจะต้องรอ CDC เขียวก่อน หรือว่ามีตัวหนึ่งที่เป็นอันนี้เป็น indicator จ่ายตังค์ชื่อ WebDCon นะ ก็มันจูนมาใน time frame 4 ชั่วโมง ก็ feeling คล้ายๆ CDC ก็เนี่ยมันขึ้น buy แหละ แต่ก็อย่างที่เห็นว่ามัน buy sell buy sell buy sell 4 ชั่วโมง อย่าไปเอาอะไรกับมันมาก แต่ถ้าใครอยากพยายาม front run ก็เป็น choice ที่ดีครับ ก็ ETH ก็ประมาณนี้ แล้วก็ target ก็เราต้องขยับ target เนาะ เพราะว่ามันร่วงลงมาเลย target ก็ประมาณเดิมอยู่ดีก็คือ 0.14 Bitcoin ต่อ Ethereum เนาะ ก็ถ้า Bitcoin ราคาเท่านี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้ว ETH ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ ETH 14,000นะ สุดยอด อันนี้เป็น Ethereum ตัวแรก ตัวต่อไปก็คือ Ethena Ethena คือโปรเจกต์ที่ทำ stablecoin จากการฟาร์ม funding rate เนาะถ้าใครอยากรู้เรื่อง funding rate ก็เม้นไว้ก็ได้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆ Ethena work ยังไงแล้ว funding rate มันฟาร์มยังไงเนาะ แต่หลักๆคือมันทำ stablecoin แล้วกราฟมันก็ลงมาหน้าตาคล้ายๆเดิม สูตรเดิมของเรา ก็คือมันลงมาในกล่องเหมือนกันใช่ไหมมันชนกล่องอันนี้คือชนกล่องแล้วเด้งขึ้นไปเลยเนาะก็มันเข้ามาในกล่องแหละ แล้วก็เหมือนกับที่พูดไปก็คือรอให้indicator ที่เราใช้ในการดูว่าเทรนมันกลับตัวแล้วเนี่ยมันส่งสัญญาณก่อนแล้วเราก็จะเข้าซื้อเนาะซึ่งถ้าเราตี retracement เพื่อหา target ของ ของ Ethena เนี่ย เป้ามันก็อยู่ที่ 2.2 ดอลเนาะซึ่งสำหรับเราเนี่ย Risk Reward มันเล่นตอนนี้เลยยังได้ด้วยซ้ำปกติเราเล่น Risk Reward RR5 นะ ถ้าไอ้กล่องนี้ถูกอะ่ะ ไอ้กราฟเนี้ยจะต้องไม่หลุดจาก all time low เนาะแปลว่าเราสามารถตั้ง stop loss เนี่ยที่ all time low ได้ แล้วก็ลากไว้ที่ target เรา ใช่ไหม ซึ่ง RR ตอนเนี้ยมันก็คือเป็น RR ที่เล่นได้แล้วด้วยซ้ำแต่คือจริงๆก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าในเมื่อมันยังไม่มีสัญญาณในการที่บอกว่ามันกลับตัวแล้วขนาดนั้นเนี่ย เราก็อาจจะดีกว่าที่เราจะรอให้มันกลับตัวจริง ๆ ก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปเล่น เราอาจจะได้ risk reward ที่ดีกว่านี้อาจจะขึ้นเป็น10เท่าเลยก็ได้ ใช่ไหม ก็เป็นตัวที่น่าจับตามองไว้ อีกอย่างหนึ่งที่มองว่าเล่นได้แต่ยังไม่ค่อยน่าเล่น เพราะว่ามันยังอยู่ใต้เส้น 200 day moving average เส้นดีเส้นเดิมของเรา เนาะก็Ethena ก็ประมาณนี้ ถ้าจะเล่นก็อาจจะเล่นตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่า รอให้มันกลับตัวจริง ๆ ก่อนแล้ว เราค่อย follow buy ไป แล้วก็ไปออกที่จุดเดิมนั่นแหละ ก็ได้เหมือนกันเนาะก็อันนี้เป็น Ethena อีกตัวก็คือ Maker Maker ก็เป็นซีรีส์ stablecoin เหมือนกัน ก็คือ Maker ทำ stablecoin ที่สร้างมาจากcollateral ใช่ไหม คือชื่อว่า DAI ก็เป็น stablecoin ที่พยายาม peg ตัวเองกับUS ดอลลาร์เหมือนกัน แต่ว่าใช้ Ethereum เป็นหลักทรัพย์หลักๆ ในการค้ำประกันเพื่อที่จะ mint DAI ออกมา ซึ่งเหมือนกันก็ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวเม้นเอาไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าวันนี้มาดูกราฟก่อนว่ามันก็คือทำหน้าตาเหมือนกันเลยกับสองเหรียญที่เราพูดมาใช่ไหม ETH กับ Ethena ก็คือมันร่วงมาถึงกล่องใช่ไหม อันนี้เด้งเหมือน ETH เลย ก็คืออยู่เส้นล่างแล้วก็เด้ง ถ้าเราตี target เนี่ยปุ๊บขอลบนี้นะลบถ้าเราตี target เนี่ยเราจะเห็นว่าเป้ามันเนี่ยอยู่ที่6,600ใช่ไหม6,600 6,600ก็ลากไปฟึบซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็คือถ้าอันนี้เป็น12เนี่ย แปลว่ามันต้องไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ถูกปะถ้าไอ้กล่องนี้ถูก risk reward ก็ดีกว่า Ethena ด้วยซ้ำก็คือ10เท่า ก็เหมือนเดิมก็คือ จริงๆแล้วถ้า risk reward เล่นได้อยากเล่นก็เล่น แต่ว่าเราไม่ควรที่จะซื้อสิ่งที่เป็น downtrend อยู่อาจจะรอให้มันเปลี่ยน trend เป็น uptrend แล้วค่อย follow buy ก็ได้ ความเสี่ยงเราก็อาจจะน้อยกว่า ดีกว่าเราเข้ามารับมีดแล้วถ้ามันลงแล้วมันก็หลุด ไม่ใช่1-2แบบที่เราคิดอะไรเงี้ยลองไปคิดดูว่าจะเล่นสิ่งนี้ยังไง แต่ว่าณจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าเล่นมากๆแล้วเหมือนกัน นะ ตัวสุดท้ายก็คือ Pendle Pendle คือโปรโตคอลที่ ทำให้ yield trading เนี่ยเกิด yield trading เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงใน on chain เนาะใน blockchain ก็เป็น product ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ส่วนตัวจริงๆเข้าตั้งแต่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวตีให้ดูว่า ทำให้เข้าแล้วทำไมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าที่น่าเข้าอีกจุดหนึ่ง เนาะก็ มันขึ้นมาใช่ไหม top ตรงนี้ แล้วก็ร่วงมา ชนกล่องที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เด้งขึ้นไปใช่ไหม ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ซื้อไว้ตั้งแต่แถวๆนี้แหละ น่าจะตรงนี้มั้งตอนที่ CDC กลับเป็นเขียว แล้ว พอมัน1-2เนี่ยเราก็ตี target 3ใช่ปะ ปึ๊บ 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 ใช่ไหม target มันก็จะอยู่ประมาณ นี้ แล้วก็ตอนนั้น CDC เขียว ตรงนี้ ใช่ไหมซึ่งมันเป็น false signal นะตรงนี้ แต่ว่าเราก็เข้าซื้อไปตอนปิดแท่งนี้ใช่ไหมแล้ว stop loss ก็คือ previous low ใช่ปะ แล้วก็ ฟืบ ฟืบไปที่ target ของเราใช่ไหมซึ่ง risk reward เนี่ยมันเล่นได้ 6 เท่าถูกปะแล้วก็เข้าไป ซึ่งเวลาเล่นแบบนี้เนี่ย ถ้า ราคามันไม่ร่วงมาโดน stop loss เราก็ไม่ปิดนะ ก็คือเล่นไป แล้วถ้ามีจังหวะให้เข้าใหม่ก็อาจจะเข้าเพิ่มใช่ไหม ก็มันก็ run ไป แล้วก็มันไม่ขึ้นไปตามที่เราคาดไว้ก็คือ เราคิดว่าอันนี้1-2แล้วมันจะวิ่งไป3เลยที่target price ที่เราคิดไว้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ขึ้นไป มันขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมา แล้วก็ทำ1-2อีกรอบหนึ่ง ซึ่งจุดนี้ก็ เป็นจุดที่1-2สวยๆเลยเหมือนกัน จุ๊บขอปิดนี้ก่อน ตอนนี้ก็น้องก็ลงมา ที่ จุดเดิมแล้วก็wick เหมือนกับ ETH แล้วก็ Maker เลย แล้วก็กำลังจะกลับตัวอีกรอบ ซึ่ง เราเล่นPendle เล่นเป้าใหญ่เนาะก็คือ ถึงตรงนี้ใช่ไหมที่เป็น target เราเมื่อกี้ แล้วก็ ถ้าเราลองตรงนี้สมมุติว่ามันจะมาเขียวตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตี previous low อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตีขึ้นไป ที่เดียวกันเนี่ย risk reward มันก็ อาจจะแย่กว่าเดิมหน่อยหนึ่ง แต่ก็เป็นจุดเข้าอีกจุดหนึ่งที่ ค่อนข้างดีเหมือนกัน หรือว่า ถ้าใครไม่อยากเล่น time frame ใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่า อยากเล่น time frame ที่เล็กของ 1-2 นี้ มันก็จะมี Fibo target ของตัวเองเหมือนกัน ใช่ไหมก็คือจะอยู่แค่ 10 ดอลแล้วก็เป้าต่อไปเป็น 10 ประมาณ 16 ดอลเนาะสมมติว่าเราแค่ 10.639 เนี่ย risk reward เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 4.55 ซึ่งส่วนตัวไม่เล่นไม่เกิน 5 ไม่เล่นใช่ไหมก็อาจจะต้องรอให้น้อง sideway แล้วก็มีจุดเข้าที่ดีกว่านี้หรือเปล่าหรืออาจจะไม่เล่นไปเลยก็ได้เหมือนกันในส่วนตัวเราเล่น time frame ใหญ่เนาะตัว Pendle ก็เลยคิดว่าจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราจะ follow buy เพิ่ม แล้วก็ไปออกที่ Fibo ของน้องกรอบใหญ่อันนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ altcoin ที่เรากำลังมองอยู่ จริงๆมีอีกหลายตัวแต่ว่ามันยังทำ pattern ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเจอตัวไหนที่สวยๆ แล้วก็ดู obvious แบบนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังอีกเนาะเน้นย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่การแนะนำทางการลงทุนนะครับ ผมแค่เห็นว่ากราฟมันสวยดีแล้วเอามาแชร์ให้ฟัง ขอบคุณครับ เจอกันครับ